รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับสวัสดีดนตรีสีสันวันเรื่องกับประจำท่าเชียงใหม่ด้วยนะครับผมกลับมากับช่วงของรายการฟุตบอลนะครับก็คือ Football is Modern Life กับผมณัฐณัฐดลด้วยนะครับ อันดับแรกครับเราไปติดตามกันก่อนแล้วกันว่ามีตลาดการซื้อขายนักเตะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเริ่มต้นฤดูกาลในฤดูกาลใหม่กันดูแล้วกันนะครับผม ยี่สิบ ทีมตอนนี้ค่าใช้จ่ายของการเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นนะครับโอ้โหใช้จ่ายกันเยอะมหาศาลมากเลยนะครับผมโดยทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ใช้เงินเยอะที่สุดกว่าสองร้อยกว่าล้านปอนด์ครับแล้วก็ในรายของเอเวอร์ตันก็กลายเป็นทีมที่มาแรงแซงทางโค้งกับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะแล้วก็การซื้อตัวอีกด้วยนะครับผมเราไปเริ่มต้นที่ทีมแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวอักษรแล้วกันผมจะขออนุญาตเอาเป็นอ่าเป็นทีม top แล้วกันนะฮะเป็นทีม top six แล้วก็ดีลที่น่าสนใจของแต่ละทีมเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ในรายของ Arsenal ครับผมเจ้าปืนใหญ่แห่งกรุงลอนดอนนะครับ Arsenal มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าพวกเขาตอนนี้สามารถที่จะคว้านักเตะได้เพียงแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็คืออเล็กซานเดร์ ลากาซาสครับย้ายมาจากโอลิมปิกลียงนะครับค่าตัวถือว่าเป็นสถิติของสโมสรเลยครับอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่ง กว่าจะได้คนนี้มานี่นะฮะก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันกว่าที่จะให้ตัวเข้ามานะครับเพราะว่าดีลนี้ เริ่มตั้งแต่กับการที่เจ้าตัวอยากจะไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยโดนแบนเรื่องของการซื้อขายก่อนก็เลยมีความล่าช้าเรื่องของการย้ายตัวนะครับและก็ Arsenal เนี่ย ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับทำให้เจ้าตัวเองก็เลยค่อนข้างที่จะเลือกมาได้ค่อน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 ข้างยากนะครับจนสุดท้ายเวนเกอร์ก็ลงไปคุยด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เขาก็ข้ามฟากมาสู่กับ Arsenal ได้นะครับกลายเป็นตัวความหวังมากมายของ Arsenal ในฤดูกาลนี้ว่าจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่ากับเรื่องของการผลิตสกอร์เพราะว่า Arsenal มีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์นั่นเองนะครับอีกคนนึงครับคนนี้ได้มาเป็นแบบฟรีค่าตัวนะครับผมเซโอนะครับผมเซโอนะฮะโคลาซินักนะครับย้ายมาจากชาลเก้ครับค่าตัวเนี่ยไม่มีแต่ว่าค่าเหนื่อยก็พุ่งไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งเขาก็เริ่มโชว์ฟอร์มให้เห็นแล้วว่าเขานั้นมีพิษสงยังไงเรื่องของเกมรับแล้วก็เรื่องของเกมรุกที่มีความอันตรายกันพอสมควรกันเลยด้วยนะครับน่าจะถูกใจสาวก Arsenal อย่างแน่นอนนะครับผมทีมต่อไปนะครับอาจต้องต้องบอกถึงเรื่องของการย้ายออกกันก่อนคนแรกก็คือยายาซโนโก้นะครับไปแบบฟรีค่าตัวแล้วก็เชสนี่ย้ายไปสู่จูเวนตุสครับกับ ราคา สิบ จุดสามเจ็ด ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับผมทีมต่อไปนะครับที่ให้ความสนใจที่หลายๆคนถามถึงคนมาค่อนข้างเยอะว่าทำไมปีนี้ถึงไม่ได้เสริมทัพเลยในเมื่อพวกเขาก็ย้ายไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับผมลิเวอร์พูลได้ตัวฟรีมาจากเชลซีแล้วก็ถือว่าเป็นตัวดาวรุ่งของอังกฤษเลยนะครับก็คือโดมินิกโซลันเก้มาแบบฟรีค่าตัวแล้วก็เป็น top scorer นะครับ ของการเล่นในรอบที่ผ่านมาของอังกฤษชุดเล็กกันด้วยเหมือนกันนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับยังได้ตัวแอนดรูว์โรเบอร์สันนะฮะจากเฮาซิตี้มา เจ็ดจุดหกห้า ล้านปอนด์ซึ่งเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับในเรื่องของการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาหลายคนได้เห็นแล้วก็ คิดว่าเฮ้ยนี่เหรอจะมาแทนแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลได้หรือยังไงเพราะว่าถ้าดูจากการเล่นแล้วเนี่ยนะครับ พอให้คิดถึงโมเรโนมาไกลๆเลยนะครับก็คงต้องใช้การปรับตัวสักระยะเวลาหนึ่งนะครับผมถึงจะเข้าฝักเข้าฟอร์มกันด้วยนะครับแต่ดีลนี้คงจะเป็นดีลที่ดีใจที่สุดครับผมของทางด้านลิเวอร์พูลก็คือการย้ายมาร่วมทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดีลนี้เนี่ยกว่าจะลงตัวเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วโรม่าเนี่ยนะครับตั้งค่าตัวของเขาไว้ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์แล้วก็ลิเวอร์พูลบอกว่าพวกเขาไม่พร้อมจะจ่ายขนาดนั้นพวกเขาพร้อมจ่ายเพียงแค่สามสิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็ค่อยๆดีลกันมาและลดลงมาสี่สิบห้าได้ไหมสี่สิบห้าฉันไม่ฉันไม่ขายอะไรเงี้ยฮะก็ต้องลดกันมาต่อรองกันมาสุดท้ายก็เลยอยู่ที่สามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับผมนักเตะคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางด้านของลิเวอร์พูลให้ความสนใจตั้งนานแล้วก่อนที่ จะกลายเป็นเชลซีนะครับที่มาทำการซื้อตัวเขาก่อนหน้านั้นนะครับเจ้าตัวก็เลยตัดสินใจเลือกมาที่เชลซีและพอมาอยู่เชลซีปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จครับก็ต้องย้ายไปทั้งฟิออเรนติน่าทั้งโรม่าสุดท้ายก็กลับมาสู่ที่ลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยพอรู้ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลให้ความสนใจเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะย้ายตัวมาแน่นอนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลหน้าพวกเขาจะต้องลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีการจับฉลากเรียบร้อยแล้วก็คือลิเวอร์พูลไปเจอกันกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับทีมฝีเท้าดีของบุนเดสลีกาซึ่งก็ต้องลงดูว่าจะสามารถทะลุผ่านเข้าไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องอาจจะต้องหล่นมาเล่นในศึกยูโรป้าคัพแทนแต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงมองหากองหลังนะครับแล้วก็ รวมถึงกองกลางอีกหนึ่งตำแหน่งเพื่อที่จะเข้ามาแทนที่แต่ว่าประเด็นสำคัญคือตอนนี้บาร์ซ่าตามจีบทางด้านของคูตินโญ่อย่างหนักแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะครับนักเตะที่ย้ายออกนี้ของลิเวอร์พูลนะครับมีทั้งอเล็กซ์มานิงเกอร์โทนี่รีไทร์นะครับแล้วก็ลูคัสเลวาย้ายไปสู่ลาซิโอกับค่าตัว สี่ จุดแปดห้า ล้านปอนด์นั่นเองกันด้วยนะครับผมทีมต่อไปทีมนี้คงไม่พูดคงไม่ได้กลายเป็นเต็งหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปโดยปริยายตั้งแต่จบฤดูกาลนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยเสริมทัพนักเตะเร็วเหลือเกินเลยครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับถูกได้รับการยกย่องให้เป็นผู้สาให้เป็นโค้ชที่มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนแท็กติกที่ดีแล้วก็เร็วมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นการจัดเตรียมทีมที่ค่อนข้างดีครับเมื่อหลังจากจบฤดูกาลไม่ถึงสัปดาห์เจ้าตัวประกาศคว้าตัวมาโตซิลวาจากโมนาโกมาทั้งหมดนะครับค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งโมนาโกก็ทราบกันแล้วว่าโมนาโกเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างมากทั้งเรื่องของการคว้าแชมป์ลีกเอิงแล้วก็การทะลุเข้าไปรอบลึกๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและพวกเขาก็มีเขาเรียกว่าเป็นนักเตะที่เจ๋งๆเก่งๆโผล่ขึ้นมาเกือบทั้งทีมเลยนะครับเมื่อทีมที่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับผมนักเตะก็พร้อมจะย้ายออกไปเพราะว่านักเตะต้องการที่จะไปอยู่กับทีมที่ดีกว่าก็เลยเป็นการที่จะทำให้แมนซิตี้เนี่ย ได้นักเตะเหล่านี้มาหลายคนแล้วก็ทางด้านของโมนาโกก็มีที่ท่าทีที่จะเสียนักเตะอีกหลายคนรวมไปถึงกับเอ็มบัปเป้กันด้วยนะครับ แมนซิตี้ได้นักเตะของโมนาโกมาก็คือมาโตซิลวาค่าตัว สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมคนที่สองคนนี้เนี่ย เหตุผลที่ทางด้านของ เป๊ปนะครับคว้าตัวมาเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหาเรื่องของแนวรับแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับถึงแม้จะมีการเซ็นบราโวมาร่วมทีมก็ตามแต่ว่าบราโวพอมาเล่นจริงๆปรากฏว่าปรับตัวให้กับลีกของอังกฤษไม่ได้นะครับแทนที่จะช่วยเซฟประตูกลายเป็นยิ่งเสียประตูเข้าไปหนักอีกนะครับพวกเขาก็เลยทุ่มคว้าตัวเอเดสันนะครับมาจากลีกโปรตุเกสครับโดยมีค่าตัวทั้งหมด สามสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งพอมาแล้วปรากฏว่าฟอร์มเนี่ยโชว์ฟอร์มดีใช้ได้กันเลยนะครับแค่ดูจากคลิปเนี่ยเจ้าตัวมีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างดีแล้วก็สำคัญก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นการใช้เท้าที่ค่อนข้างดีนะครับผมของการเป็นผู้รักษาประตูซึ่งบนโลกใบนี้มีไม่กี่คนที่สามารถทำได้ก็คือนอยเออร์นะครับดังนั้นแล้วการที่มีผู้รักษาประตูที่มีการใช้เท้าได้ดีก็เหมือนกับมีกองหลังเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับผมสังเกตว่านัดที่อุ่นเครื่องเขาก็ทำการเตะโด่งแอสซิสต์ให้กับแมนซิตี้ยิงประตูได้ด้วยนะครับก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากว่าจะมาช่วยเติมเกมรุกแล้วก็เกมรับของทางด้านแมนซิตี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองด้วยนะครับผมคนต่อไปที่ซิตี้ไปกวาดมานะครับได้คนนี้มาฮะคลายวอลเกอร์ของสเปอร์ครับรวมราคาก็ประมาณห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าถ้าเป็นราคาเพียวๆก็อยู่ที่สี่สิบสามล้านปอนด์มีการออกมาบอกว่าเฮ้ยถ้าวอลเกอร์ราคาเท่านี้แล้วนะนักเตะคนอื่นที่บุกขึ้นไปแล้วก็แอสซิสต์ได้ดีกว่าวอลเกอร์ไม่ควรจะราคามากกว่านี้เหรอนะครับเพราะว่าวอลเกอร์มีเรื่องของความเร็วแรงการการปะทะการปะทะอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของการ cross ball ไปสู่หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยยังไม่ค่อยจะมีพิษสงมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าค่าตัวของเขาก็ตกอยู่ที่ สี่สิ สาม สี่สิบสาม ล้านปอนด์โดยประมาณนั่นเองนะครับหลังจากประกาศซื้อวอลเกอร์ไม่กี่ชั่วโมงครับพวกเขาก็ประกาศคว้าตัวดานิโลนะครับผมซึ่งก็เป็นนักเตะจากทีม เรอัลมาดริดมาร่วมทีมด้วยนะครับอันนี้ก็ไปแย่งกันกับเชลซีมาก่อนตอนแรกก็จะมาเชลซีแล้วว่าแต่ว่าเชลซีเนี่ย ดีลทำเยอะช้ายึกยักเกินไปแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายื่นซื้อเสร็จปุ๊บก็โทรหาดานิโลทันทีนะครับสุดท้ายแล้วดานิโลก็เลยตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคนนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างมากกันเลยเพราะว่าเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กซ้ายขวาได้นะครับบางทีจะมาเล่นเซนเตอร์บ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าเจ้าตัวมีความถนัดในเรื่องของการเล่นเป็นเซนเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งถือว่าตอบโจทย์ความการเล่นในแบบของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่จะมีการเปลี่ยนการเล่นอยู่เสมอทั้ง สาม สี่ สาม สี่ สี่ สอง สี่ ห้า หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ความสามารถของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากๆกันเลยด้วยนะครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะครับพวกเขาก็คว้าตัวฟูลแบ็กรายที่สามเข้ามาก็คือเบนจามินเมนดี้มาจากโมนาโกอีกแล้วนะครับค่าตัว สี่สิบแปดจุดแปดแปด ล้านปอนด์ซึ่งการเข้ามารอบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้กองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีค่าตัวที่สูงมากในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเลยก็ได้นะครับเริ่มตั้งแต่ วิงแบ็กก็จะมีทั้งเบนจามินแมนดี้ สี่สิบแปดจุดแปดแปด ล้านปอนด์ดานิโล ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ล้านปอนด์ครับไคลวอลเกอร์ สี่สิบสาม ล้านปอนด์นะฮะเฉลี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณร้อยกว่าแล้วนะฮะร้อยกว่าร้อยประมาณร้อยนิดนิดร้อยสิบอ่ะนะฮะสุดท้ายแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับก็คือมีจอห์นสโตนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็เฉลี่ยเกือบเกือบห้าสิบ ล้านปอนด์ก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถ้าบวกค่าตัวของเอเดสันสามสิบสี่ ล้านปอนด์ก็ในรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีค่าตัวทั้งหมดสองร้อยล้านปอนด์โอ้โหถือว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเยอะมากมายขนาดนี้ได้ยังไงกันด้วยนะครับแต่ก็ก็ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าฤดูกาลแรกของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสถิติใหม่เลยเพราะว่าเจ้าตัวเวลาที่ไป คุมทีมไหนก็ตามนะฮะเพียงแค่ฤดูกาลแรกเขาจะคว้าแชมป์ได้เลยแต่ว่ากับลีกอังกฤษแล้วมันไม่หมูเหมือนกับลีกอื่นๆอย่างที่คิดด้วยนะครับโดยแมนซิตี้เนี่ยปล่อยนักเตะไปเยอะมากเลยนะครับผมทั้งพาโบซาเบเลต้ากาลกิชีเคซุสนาบาสบากาลิซันยาวิลลี่คาบาเยโรนะครับออกไปฟรีค่าตัวทั้งหมดเลยส่วนโจฮาร์ตไปแบบยืมตัวครับโคลาลอฟนะครับไปโรม่าอิฮานาโชไปเลสเตอร์ซิตี้โนริโตไปเซบีย่านะครับก็เป็นการปล่อยนักเตะออกไปพอสมควรกันเลยนะครับผมทีมต่อไปครับทีมนี้ก็อยู่ร่วมเมืองเหมือนกันครับนั่นก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูประกาศคว้านักเตะคนแรกเข้ามาร่วมทีมก็เป็นกองหลังที่มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงของเดือนมกราคมแล้วครับผมวิกตอร์ลินเดรอฟครับมาจากเบนฟิก้าค่าตัวรวมๆสามสิบล้านปอนด์นะฮะโดยที่หลายคนได้เห็นฟอร์มแล้วก็ชื่นชอบเพราะว่า เลนเดลอฟมีความสามารถในเรื่องของการจ่ายบอลถือถ้ากองหลังที่มีความสามารถเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยมันจะทำให้มีเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการที่กองกลางไม่จำเป็นต้องรับบทหนักมากจนเกินไปนะครับแต่พอได้เห็นในเรื่องของการอุ่นเครื่องแล้วก็ มีท่าทีที่ดูแบบจะเฟ้อฟ้าอยู่หลายๆจังหวะเหมือนกันซึ่งก็คงต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งนะฮะกับวิกตอร์เลนเดรอฟนะครับแฟนแมนยูบอกว่าถ้าเลนเดรอฟเนี่ยมาจับคู่กันกับเอริกไบยี่แล้วเป็นอะไรที่น่าดูน่าชมคนหนึ่งแข็งคนหนึ่งอ่อนจับทิศทางจับจังหวะได้เปลี่ยนจากเกมรับแล้วก็เป็นเกมรุกได้แบบนี้ก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนั่นเองนะครับผมซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับแมนยูก็ยังไปคว้าตัวนักเตะคนนี้ครับซึ่งก็เป็นดีลที่ไปปาดหน้าคว้าตัวทีมอย่างเชลซีมากันเลยด้วยนะครับก็คือ โรเมโล ลูกากูจากเอเวอร์ตันนะครับค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับโอ้โหเป็นเป็นค่าตัวที่น่าจะสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าเจ้าตัวนอกจากจะมีสถิติที่ดีอยู่แล้วนะครับกับการลงเล่นพรีเมียร์ลีกคือไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากกับพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าเขาน่าจะจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้เกมรุกของแมนยูมีประสิทธิภาพเยอะขึ้นเลยนี่ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าแมนยูปีนี้เป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งกันเลยด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเขามีการจบสกอร์ที่ค่อนข้างคมความแข็งแกร่งของเขานะครับทำให้แมนยูในช่วงของ pre-season มีสถิติในเรื่องของการเล่นที่ดีมากๆครับแพ้เกมเดียวนั่นคือเกมเจอกันกับ เจอกับอะไรวะ <laughs> ไม่เรอัลมาดริดก็บาร์ซ่านี่แหละนะฮะแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆกับเกมเกมนั้นด้วยนะครับผมคนต่อไปครับที่แมนยูคว้าตัวมาเพิ่งจะได้ตัวสดๆร้อนๆผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเชลซีถึงยอมปล่อยตัวเนมันจามาติชมาให้กับทางด้านของ แมนยูมันเหมือนกับทำให้แมนยูมีกองกลางที่แข็งขึ้นนะครับมาติชเป็นแนวรับนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็รับได้ดีมากๆนะครับพร้อมกันนี้แล้วการที่เขาย้ายข้ามฟากนะครับจากเชลซีมาร่วมทีมกับโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยจะทำให้แมนยูกลายเป็นทีมที่น่ากลัวตรงที่มีแนวรับที่แข็งแกร่งปกติมูรินโญ่เล่นเป็นแนวรับอยู่แล้วใช่ไหมครับระบบของเขาคือเป็นการเน้นความเหนียวการรับแต่พอได้มาติชมามีมาติชคู่กันกับเอเรล่า โอ้โหแล้วกองหน้าแล้วก็ตัวรุกเป็นพ็อกบา มีซ้ายเป็นมากิติยานขวาขวาเป็นรัชฟอร์ดหน้าเป็นลูกากูโอ้โหแมนยูปีนี้ถือว่าเสริมทัพได้ค่อนข้างที่จะตรงตัวจริงๆเหลือเกินนะครับมาติชย้ายมาสู่เชลซีค่ามาจากเชลซีค่าตัวสามสิบแปดล้านปอนด์โดยประมาณซึ่งแมนยูก็มีการปล่อยนักเตะทั้งอิบราฮิโมวิชตอนนี้ กลายเป็นฟรีค่าตัวนะครับแต่มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะได้ต่อสัญญากับแมนยูเพราะว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บดีขึ้นเป็นอย่างมากด้วยนะครับเวนรูนี่ปล่อยตัวให้กับเอเวอร์ตันครับแบบฟรีค่าตัวครับอาจารย์ยานาไซให้กับเรอัลโซเซดัด เจ็ดสิบสอง เจ็ดจุดสองสาม ล้านปอนด์ส่วนแซมจอห์นสโตนให้กับวิลล่าแบบยืมตัวนั่นเองด้วยนะครับไปสู่แชมป์เก่าครับนั่นก็คือทีมอย่างเชลซีแล้วกันครับเชลซีเนื่องจากการที่ปล่อยผู้รักษาประตูสำรองไปให้กับบอลสมัตพวกเขาก็เลยได้วิลลี่ กาบาเยโรของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาร่วมทีมซึ่งเป็นแบบฟรีค่าตัวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้ซิตี้อยู่ยาวอยู่รอดในศึก top four จนได้เพราะว่าบราโวโชว์ฟอร์มไม่ดีเจ้าตัวก็เลยลงมาเล่นแล้วก็ถือว่าโชว์ฟอร์มให้กับแมนซิตี้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ย้ายข้ามฟากมาเป็นตัวสำรองให้กับแมนให้กับเชลซีนั่นเองด้วยนะครับผมคนที่สองที่ทางด้านของเชลซีได้ตัวก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับได้มาย้ายมาจากทีมโรม่าอิตาลีด้วยนะครับจริงๆเจ้าตัวเป็นแฟน Arsenal มาบอกว่าผมชื่นชอบ Arsenal ตั้งแต่สมัยอองรีเบิร์กแคมป์แล้วถ้าเลือกได้ก็คงจะย้ายมา Arsenal แต่ว่าสุดท้ายแล้ว Arsenal ไม่ยื่นซื้อตัวเป็นเชลซียื่นซื้อตัวมาซึ่งจริงๆแล้วคอนเต้ก็บอกว่าคือคือไม่ใช่ว่าคอนเต้บอกสิคนใกล้ชิดคอนเต้บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะได้ทางด้านของ รูดิเกอร์เท่าไหร่ต้องการฟานไดฟ์ของซันตันมากกว่าแต่ว่าทางด้านของบอร์ดบริหารแล้วก็คนที่จะซื้อตัวเนี่ยนะครับ ซื้อตัวของ ใครนะของของวันไดเนี่ยไม่ทำการสักทีก็เลยสุดท้ายเลยไปได้รูดิเกอร์มาซึ่งรูดิเกอร์มีสถิติที่ไม่น่าจดจำในลีก อิตาลีก็คือว่าเขาเป็นคนที่ทำผิดพลาดเป็นอันดับสามของลีกกับการนำให้ทีมเสียประตูนะครับก็ย้ายมาทั้งหมดค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะปรับตัวให้กับลีกอังกฤษแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นมากน้อยขนาดไหนกันด้วยนะครับผมคนต่อไปครับคนนี้มาจากโมนาโกเห็นไหมผมบอกแล้วว่าโมนาโกโดนฉกชิงวิ่งราวนักเตะเยอะเหลือเกินด้วยนะครับคนนี้ได้มาจากโมนาโกครับกับตีเอมูเอบากาโยโกนะครับผมราคาสามสิบสี่ล้านปอนด์จริงๆดีลนี้ของเชลซีเนี่ยมันเป็นการสลับสับหว่างกันระหว่างแมนยูตอนแรกแมนยูพร้อมจะซื้อตัวแต่ว่า เชลซีก็อยากได้อาจจะเป็นการบอกว่างั้นเชลซีขอบากาโยโกแล้วกันแล้วก็ให้แมนยูได้มาติชไปสุดท้ายก็เลยได้มาร่วมทีมนั่นเองด้วยนะครับผมซึ่ง เขาบอกว่าสิ่งที่บากาโยโกมีมากกว่ามาติชก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเป็น อิทธิพลภายในทีมที่ดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่งการรับแล้วก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนั่นเองด้วยนะครับแต่ดีลนี้เป็นดีลที่ต้องบอกตามตรงว่าทางด้านของ แมนยูกับเชลซีไม่รู้ว่าทำไมสองทีมปีนี้ถึงแย่งกันเหลือเกินนะครับผมแย่งกันมานานเหลือเกินแล้วก็ รู้สึกว่าเรอัลมาดริดจะเล่นตัวตอนแรกแมนยูยื่นไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ไม่ยอมปล่อยตัวนะฮะกับโมราต้าสุดท้ายก็ปล่อยให้กับเชลซีเพียงแค่ ห้าสิบห้าจุดหกแปด ล้านปอนด์เฮ้ยโกรธแค้นอะไรกันขึ้นมานะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยมาดริดต้องการเดเคฮานะครับผมเดแฮนะฮะของ ชุดทางด้านของผีแดงแมนยูแต่ว่าไม่ยอมปล่อยตัวสักทีก็เลยมีการเล่นแง่กันนิดนึงสุดท้ายโมราต้าก็เลยย้ายมาร่วมทีมเชลซีกับค่าตัว ห้าสิ ห้าจุดหกแปด ล้านปอนด์นั่นเองด้วยนะครับโดยการปล่อยตัวออกไปโอ้ปล่อยเยอะเหมือนกันนะฮะทั้งฮวนกราโดไปยูเวนตุสสิบเจ็ดล้านปอนด์อัสมีบาโกวิชจากบอลไปสู่บอลสมัตนะครับ เก้าจุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์ จอห์นโทรีแบบฟรีค่าตัวนะครับนาธานอาเก้ไปบอลสมัตนะครับแล้วก็มาติชไปสู่แมนยูกับสามสิบแปดล้านปอนด์นั่นเองกันด้วยนะครับผมส่วนทีมร่วมกรุงลอนดอนอริของ Arsenal นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อใครเข้ามาร่วมทีมเลยแต่ปล่อยตัวนักเตะไปนิดหน่อยนะครับก็ปล่อยตัวที่ตัวเจ๋งสุดก็คงจะเป็นคลายวอลเกอร์ครับให้กับแมนซิตี้สี่สิบสามล้านปอนด์แต่ด้วยความที่สเปอร์เนี่ยยังไม่ได้ซื้อใครเข้ามาร่วมทีมพวกเขายังคงมีทีมที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วก็มีความสามัคคีภายในทีมเขาก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จในฤดูกาลต่อไปได้ไม่ยากนะครับอาจจะต้องเสริมอีกตำแหน่งสองตำแหน่งแค่นั้นแหละแล้วก็รักษาขุมกำลังที่มีให้อยู่กับทีมให้ได้ก่อนแค่นี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แล้วไม่น่าจะยากเย็นอะไรกันมากเท่าไหร่ครับทางด้านของแมนทางด้านของสเปอร์นั่นเองกันด้วยนะครับผมนอกจากนี้แล้วครับพาทุกท่านไปกับทีมทีมนี้เลยนะฮะโอ้โหเสริมทัพแบบ เสริมมโหฬารกันเลยนะครับผมกับเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันหลังจากที่ได้โรนัลด์คูมันมาคุมทีมเป็นปีที่สองแล้วก็ได้กลุ่มทุนมาเปลี่ยนแปลงสโมสรทำให้พวกเขามีเงินในการจะจับจ่ายใช้สอยในสโมสรเยอะมากด้วยเหมือนกันนะครับผมพวกเขาไปคว้าตัวคนนี้คนแรกเลยครับกับเวนรูนี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบฟรีค่าตัวแล้วก็ล่าสุดถ้าหากว่าใครได้เห็นเกมอุ่นเครื่องของแมนเชสของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับจะเห็นว่า รูนี่เริ่มจะกลับมามีพิษสงอีกรอบหนึ่งก็คือว่าตอนที่เล่นให้กับแมนยูเนี่ยมูรินโญ่ให้เขาได้ลงไปเล่นในตำแหน่งของหน้าต่ำซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักครับเขาชื่นชอบในเรื่องของการเล่นกองหน้าแล้ว ทางด้านของ คูมันครับก็เลยให้ไปยืนอยู่เป็นกองหน้าปรากฏว่ายิงได้ยิงดีแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับไม่แน่ว่าบางทีแล้วนะครับผมรูนี่ที่กลับมาอยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ยจะประสบความสำเร็จอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ก็ต้องติดตามแล้วกันผมเองก็ให้กำลังใจอยู่เหมือนกันนะครับผมรูนี่เป็นคนที่สร้างชื่อตอนแรกก็คือการยิง Arsenal นะฮะ ยิง Arsenal แบบว่าคือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว เป็นตัวเด็ดที่ชอบสยบ Arsenal นะฮะสร้างชื่อตอนแรกก็คือการยิง Arsenal แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ชุดของ Arsenal ตอนไร้พ่ายจบลงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นตัวเด็ดของที่ Arsenal ไม่ค่อยจะชอบมากเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะแอบแอบปลื้มเพราะว่าน้องหมูนะฮะน้องหมูก็มีลีลาที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้แล้วเอเวอร์ตันไปคว้าผู้รักษาประตูเข้ามาร่วมทีมครับจอร์แดนพิกฟอร์ดจากซันเดอร์แลนด์ครับยี่สิ สิบสี่จุดสองสาม ล้านปอนด์ถือเป็นสถิติใหม่ของผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวสูงมากแล้วก็พิกฟอร์ดเนี่ยจริงๆแล้วมีอายุยังไม่เยอะเลยฮะเพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีแล้วก็เพิ่งจะเริ่มมาเก่งๆจริงๆฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมซึ่งก็คิดว่าทีมชาติอังกฤษน่าจะมีผู้รักษาประตูมือดีอีกหนึ่งคนโผล่เข้ามาร่วมทีมนั่นเองด้วยนะครับผมและเอเวอร์ตันยังคงได้นักเตะฝีเท้าดีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่าตัวรวมเกือบเกือบสามสิบล้านปอนด์ครับก็คือดาวิคลาสเซนเข้ามาร่วมทีมด้วยถือว่าเป็นตัวหลักของอาแจ็กซ์ที่พาอาแจ็กซ์เข้าไปชิงในยูโรปาลีกกันเลยนะครับแล้วก็เล่นได้ดีมากนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ยังไปคว้านักเตะมาอีกหลายคนทั้งเฮนรี่ออนเยคูรูจาก จากทางด้านของทีมในลีกเบลเยียมแย่งกับ Arsenal มานะครับได้ไมเคิลคีนจากเบอร์ลี่มาได้ซันโดรามิเรสจากมาลาก้ามาแล้วก็ได้คูโคมาติน่าจากซานตันมาอีกด้วยครับผมแต่การย้ายออกของพวกเขาก็จะมีทั้งโรเมโลลูกากูไปแมนยูเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับทอมเคลเวอรี่ไปวัตฟอร์ด เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็เกราร์ดเดโลโฟไปบาซ่า สิบจุดสอง ล้านปอนด์นะครับผมก็คือเป็นการปล่อยตัวนักเตะที่ดูแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรออกไปนะครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจกับทางด้านของเอเวอร์ตันที่ปีนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากนะครับเขาก็เลยมีการจัดอันดับตัวเต็งของนักเตะของเอ่อทีมที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเข้ามานะครับผมอันดับหนึ่งก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสองเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับสามเป็นเชลซีอันดับที่สี่เป็นสเปอร์อันดับห้าร่วมก็จะเป็น Arsenal แล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็อันดับหกเป็นทางด้านของ ทีมอย่าง เอเวอร์ตันนะครับผมแต่ว่าอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือทีมอย่างเวสต์แฮมเวสต์แฮมนี่โอ้โหได้ตัวนักเตะมาหลายคนแล้วก็หลายคนเนี่ยถือว่าเป็นตัวเด็ดๆเป็นตัวทีเด็ดมากๆเหมือนกันด้วยนะครับผมเวสต์แฮมอย่างที่ทราบว่าเขามีการเปลี่ยนสนามแล้วก็มีการย้ายสนามนะครับผมแล้วก็นักเตะที่เข้ามาล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับก็เป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นก็คือนักเตะที่มีชื่อว่านี่เลยนะครับชิชาริโต้เจ้าถั่วน้อยของแมนยูก็กลับคืนสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นอกจากนี้แล้วเวสต์แฮมก็ซื้อนักเตะเยอะมากเลยนะฮะซื้อเยอะเหมือนกันก็ต้องติดตามว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ top four จะสั่นสะเทือนนะครับผมเชื่อว่าทีมที่จะสอดแทรกขึ้นมาก็จะมีทั้งเวสต์แฮมมีทั้งเอเวอร์ตันที่ที่น่าสนใจกันพอสมควรกันเลยด้วยนะครับนี่ก็เป็นบทสรุปคร่าวๆของตลาดฟุตบอลนักเตะเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะได้ตัวอิเฮนาโชนะครับมาร่วมทีมอิเฮนาโชก็เป็นนักเตะของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพิ่งจะได้ตัวมาร่วมทีมด้วยนะครับก็แชมป์เก่าจิ้งจอกสยามนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เห็นดีใจกันเลยเวลาลงเล่นไม่เห็นมีใครเชียร์เลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงด้วยนะครับผม